ใจวางเฉยนะครับใจวางเฉย ใจวางเฉยต่อ สุขที่เกิดขึ้น ใจวางเฉยต่อทุกข์ที่เกิดขึ้นใจวางเฉย เพราะว่าคนเราสุขก็สุขชั่วคราวทุกข์ก็ทุกข์ชั่วคราว ฉะนั้นต้องวางเฉยสุขวางเฉยต่อทุกข์ เมื่อใจวางเฉยต่อสุขใจวางเฉยต่อทุกข์ ก็ไม่ต้องดิ้นรน ที่จะเอาแต่สุขหรือว่าจะหนีทุกข์นะครับไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆในสังคมในโลกในจักรวาล ในครอบครัวนะครับหรือว่าในตัวเองในร่างกายในจิตใจ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็มีแค่นี้นะครับในโลกนี้ มีแต่สุขกับทุกข์แต่ เมื่อเรารู้เท่าทันความสุขความทุกข์ ว่าสุขก็เป็นของชั่วคราวเกิดแล้วก็ดับ ทุกข์เป็นของชั่วคราวเกิดแล้วก็ดับ ไม่มีเราในสุขไม่มีเราในทุกข์ ก็เลยไม่ต้อง แสวงหาความสุขหรือว่าหนีความทุกข์ เพราะว่าถึงเราจะไม่ดิ้นรนทุกข์สุขก็เกิดขึ้นเป็นประจำวันอยู่แล้ว ฉะนั้น ก็เลยปล่อยวางทั้งสุขทั้งทุกข์นะครับก็คือใจวางเฉยสุขใจวางเฉยทุกข์ ไม่เพลินกับสุขไม่เพลินกับทุกข์ ไม่ยินดีในสุข ไม่ยินร้ายในทุกข์ ไม่ถูกใจในสุขหรือว่าไม่ผิดใจในทุกข์ ท่านก็เลยให้เรานั้น มีใจวางเฉยต่อสุขทุกข์ ไม่ว่าสุขทุกข์นั้นจะเกิดจากเสียง กลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เกิดจากดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณ เกิดจากโลกสมมติเกิดจากโลกบัญญัติเกิดจากสัจจะ เกิดจากมายา สุขและทุกข์นะครับเป็นเรื่องของโลกเป็นเรื่องของธรรมชาติ เราผู้ต้องการอยู่เหนือธรรมชาติคือนิพพาน ก็วางทั้งสุขและทุกข์นะครับ เมื่อวางทั้งสุขทั้งทุกข์ใจวางเฉยก็เป็นนิพพาน คือไม่เดือดร้อนจะสุขจะทุกข์ก็ช่างมันแล้วแต่ นะครับไม่เป็นไรไม่เอาอะไรกับสุขกับทุกข์ไม่ถือสาหาความไม่เอาเรื่องเอาราวกับสุขกับทุกข์ เพราะว่าสุข ก็เป็นแค่ เวทนาทุกข์ก็เป็นแค่เวทนา หรือสุขก็เป็นสัจจะทุกข์ก็เป็นสัจจะ นะครับไม่ เปลี่ยนได้นะครับแต่มันเกิดดับได้มันเปลี่ยนแปลงมันไม่เที่ยง นะครับมันไม่มีตัวตน ในสุขก็มีทุกข์ในทุกข์ก็มีสุขเพราะความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ท่านก็เลยให้เรานั้นไม่กังวลกับสุขกับทุกข์นะครับไม่เดือดร้อนกับสุขกับทุกข์ให้ใจวางเฉย เมื่อใจวางเฉยกับสุขกับทุกข์ได้นะครับไม่ว่าอารมณ์ จะน่าปรารถนาไม่น่าปรารถนา ไม่ว่าความรู้สึกจะดีไม่ดี ไม่ว่าความคิดจะเป็นกุศลอกุศล ไม่ว่าโลกจะเป็นโลกธรรมคือ จะฟูจะแฟบจะขึ้นจะลงจะเกิดจะดับ มีลาภไม่มีลาภมียศไม่มียศสุขทุกข์สรรเสริญนินทา ก็ให้มีใจวางเฉยหนักแน่นบนแผ่นดิน ไม่ยินดีในสิ่งที่น่าพึงปรารถนา ไม่ยินร้ายในสิ่งที่ไม่น่าพึงปรารถนา ใจ ที่วางเฉยก็เป็นกลางก็ว่างก็ตื่นรู้เบิกบาน ก็หลุดพ้น ไม่ติดขัดข้องคาในสุขในทุกข์ ไม่แสวงหาความสุข ไม่แสวงหาความทุกข์ทั้งที่มีอามิตรและไม่มีอามิตร ทั้งที่เป็นโลกเป็นธรรมนะครับ ให้เรานั้นแสวงหาการปล่อยวางไม่เอาสุขไม่เอาทุกข์ ไม่ยินดียินร้าย ปล่อยให้สุข เป็นสุขปล่อยให้ทุกข์เป็นทุกข์นะครับเขาเรียกว่าสักว่าเวทนา หรือว่าสักว่าธรรมสักว่าสังขาร นะครับมันเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ว่าสุขทุกข์นั้นจะเกิดจาก ธรรม ขันธ์ใดหมวดใดข้อใด นะครับก็เป็น สักว่าสุขทุกข์นะครับไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา สุขทุกข์เป็นอนัตตาไม่มีตัวตนที่แท้จริง มีความเปลี่ยนแปลงนะครับ เราก็เลยอยู่เหนือสุขเหนือทุกข์ไปเสีย ก็มีใจ วางเฉย นะครับมีใจวางเฉย ไม่สุขไม่ทุกข์ นะครับมัน ไม่ไปหมกมุ่นผูกพันกับความสุขความทุกข์ไม่ไป